ขอความสุขความเจริญความดีงาม กับเจ้าภาพ ที่มาถวายเก้าอี้ แล้วก็ญาติโยมที่ได้ร่วมกันเนี่ยถือว่าเป็นอานิสงส์ เพราะว่าเก้าอี้ตรงเนี้ย เป็นส่วนหนึ่งที่ทางสำนักสงฆ์หรือวัดเนี่ยจะต้องเอาไว้ใช้เพื่อประโยชน์ในการทำภารกิจ ในการทำงานต่างๆและอีกส่วนหนึ่งคือโยมภายนอก ก็จะได้ยิ้มเอาไปใช้เวลามีงานมงคลงานบวชงานแต่งงานอะไรเนี่ยเพราะเก้าอี้เป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนจะต้องนั่ง ให้รับความสุขความสบาย นั้นอานิสงส์คนสร้างเก้าอี้เนี่ย สร้างไปแล้ว เวลาเรามีลูกมีหลานมีบุตรธิดาเนี่ยลูกหลานเราก็จะได้ทำหน้าที่การงานที่ดี โต๊ะคือสิ่งสำคัญเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำหน้าที่ของเราประกอบกิจหน้าที่ นั้นความสุขความเจริญก็จะมาเกิดขึ้นกับเรา โต๊ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากในชีวิตของเราเพราะวันหนึ่งเราต้องนั่งโต๊ะรับประทานข้าวเราต้องนั่งโต๊ะอ่านหนังสือเราต้องนั่งโต๊ะนั่งเก้าอี้ไว้ทำงานเนี่ยเนี่ยเป็นสิ่งประโยชน์นั้นอานิสงส์ในองค์พุทธศาสนาตรัสเอาไว้ว่าบุคคลใดสร้างเก้าอี้ วันใดวันหนึ่งหน้าที่การงานเราก็มั่นคงหน้าที่เราไม่คลอนแคลนชีวิตเราก็จะมีความสุขความเจริญ แล้วก็มั่นคงในฐานะหน้าที่การงานเกิดขึ้นในชีวิตของเราและครอบครัวของเรา เพื่อเป็นประโยชน์ส่วนครอบครัวเราส่วนบุคคลอื่นนี่แหละเป็นสิ่งสำคัญนั้นอาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญ เจ้าภาพที่ถวายเก้าอี้แล้วก็ ผู้ที่ร่วมมาก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขมั่งมีสีสุขเจริญหน้าที่การงานแล้วก็ขอให้สุขภาพกายสุขภาพใจมีความเข้มแข็งมีความมั่นคง ในหน้าที่การงานด้วยอายุวรรณะสุขภละและมีความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเถิดเจริญพรเจริญพร